สวัสดีจ้า สวัสดีโจโจนะจ๊ะเนาะมื้อนี้หนูก็จะมีเมนูแกงไก่มาฝาก เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็จะมีนะจ้าพวกพริก พริกแห้ง พริกสด กระเทียม แล้วก็ตะไคร้หนูก็จะเอาปั่นรวมกันเนาะ อันนี้ไก่ที่จะเตรียมเตรียมไว้ใส่เนาะจ้า แล้วผักหนูก็จะมีผักชีลาว แล้วก็จะมีผักหอม ผักกะหล่ำใส่แหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ อันนี้บะเขือขาดบ่ได้เด้บะเขือ บะเขือหนูก็แช่เกลือไว้ก่อนเนาะมันจะได้บ่ดำโพด ด้วยความที่แบบว่าไปหาใบโหระพาอ่าใบผักอีตูบ้านเฮานะจ๊ะ หาจั่งใดก็หาบ่ได้หาเจ็ดแปดร้านแล้วบ่ได้ก็เลยต้องได้ใส่ใบ เอ่อ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยัง <laughs> ซิลิวเดี๋ยวนะ เอ่อมันเป็นใบผักอีตูของ เป็นของเอ่ออิตาลีเนาะหนูก็ใส่ไปก่อนมันก็หอมคือกันเด้มันก็ดีอยู่ เมื่อทุกอย่างครบแล้วหนูก็จะลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนูจะใส่ไก่ลงไปนะจ๊ะแล้วก็ผัดใส่กับพริกที่หนูปั่นไว้ นี่ก็ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนไก่ออกแบบสุกๆเนี่ย ค่อยเฮ็ดต่อไป แล้วก็จะใส่น้ำในจักหน่อย ก็ยังผัดไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้หนูก็จะปรุงใส่เกลือลงไปแน่รสดีผักว้าใส่หลายแซ่บหลาย เพราะว่าเวลาตอนที่ผัดไก่หนูอยากให้ไก่มันนัวๆเนาะจ้าตอนนี้ไก่ก็น่าจะได้เต็มที่แล้วจ้ะ เสร็จแล้วก็สิมาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ จะหยอด <coughs> น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะจ๊ะ น้ำปลาร้าคั่วสีนะจ๊ะ ผักอันนี้มันมันก็จะสุกยากกว่าปกติมาจากก็จะ ผักชีเนี่ยสิใส่เกือบเกือบสุดท้ายโปะแป๊บเดียวผักนี่มันสุกง่าย เราจะเติมน้ำในจักหน่อยนะ โอ้บ่หน่อยหลายอยู่ด้วยเนี่ย ใส่ใบมะกรูดน้ำจ้ะ หอมหอม ตอนนี้ก็ใส่ผักชีลงไปเลย โอ้โอ โอ้หอม หอมเลยจ้ะหอม นี่ก็ผักที่เตรียมไว้ หม้อ <coughs> มันใหญ่มันสูงมันก็จะคนยากหน่อยจักหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ นี่ใส่ผักเยอะๆ ปล่อยให้มันเดือดอีกสักนิดนึงก็แล้วแล้วจ้ะ นี่จ้า แกงอ่อมไก่แซ่บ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 นัวเด้ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน บ๊ายบาย